ผู้ชมทุกท่านวันนี้กับ Minecraft แต่ไม่ได้จะมาทำอะไรจะมาระเบิด <coughs> ครั้งยิ่งใหญ่แห่ง <coughs> ระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ นี่คือวงจร redstone ที่ไม่ใช่วงจรที่ใช้เวลาวาง สร้างสิ่งนี้นานมาก <coughs> นี่คือสิ่งที่จะระเบิด ใช้เวลาไปนานมากเลยกว่าจะทำงานได้เดียว ยาวใหญ่ บินกลับไป อุ้ย โอเค ระเบิดครั้งนี้จะถูกจดจำไปตลอดกาลวสาน มอมผมมีอะอะอะ โอเค เราจะตามติดแสง redstone นี้ไปเรื่อยๆนี่แหละจนกว่ามันจะถึงนาทีแล้วก็ระเบิดตุ่ม นี่ตรงนี้ก็จะไว้ละไว้ แงว ก็ พุ่งไปเลย เฮ้ยไวไปละ ระเบิดกำลังทำงาน โอเค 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 พุ่งไปเมื่อกี้เหมือนจะโอ้นี่ระเบิดเร็วระเบิดเร็วระเบิดเร็ว แบมแบม โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ ระเบิด ระเบิด แบม ในระเบิดหลุมที่ใหญ่ที่สุด ที่พยาน จริงๆมันก็ไม่เชิงหรอกแต่ว่ามันคือ <coughs> จริงๆระเบิดที่เพิ่งระเบิดไปเมื่อกี้คือ ประมาณ2/3ของหลุมนี้เพราะว่ามันก็ยังมีอีกแบบตรง อีก1/3ที่ยังเป็นส่วนที่มีนานแล้วก็ประมาณนั้น บินกลับอุ้ยวงจร redstone ไม่เป็นไรโอเค เดี๋ยวก็จะมารีวิว พาทัวร์อาณาจักร UNIVERES ด้วยอาณาจักร UNIVERES ใช่ วู้ฮู้ ไปแอม เจ้าของโลกใบนี้ได้ถูกอัญเชิญมาแล้ว อยู่ แล้วก็เจอกับป้าที่วางไว้นานแล้ว ก็ ช่วงหนึ่งเนี่ย กด sub ตาบัดดาวคนที่ดูคลิปนี้จะกด sub ใช่ถูก แล้วก็กดไลค์แล้วก็ welcome to the universe land แมนแล้วตั้งเชงนะเนี่ย อันนี้ ไม่มีอะไรเลย วงจร redstone แสน พิเศษ แล้วก็เตาเผาแสนไม่มีอะไรเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เอามาเก็บ พอกที่เผาไว้แล้ว เจิบเจิบเจิบ bitch นี่คืออาณาจักรแห่ง universe ใช่ โอเค ตกใจหมดเลยนึกว่าไม่ได้อัด โอเค time machine อยู่มานานแล้ว เป็นปีแล้ว time machine ที่ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ายังไม่รู้มันทำยังไง แป๊บนึง แป๊บนึงเห็นในคลิปพระทำแน่ร้อยดีมั้ง มั้งกดถัดไปอ่ะ ใช่ มันไม่ได้ และสิ่งนี้คือสิ่งที่สร้างมาเป็นอย่างแรก ครั้งที่เป็นอย่างแรกตอนที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมา จริงๆก็ไม่เชิงอะแต่ว่ามันอยู่มานานมาก และนี่ก็คือศีรษะของโรงงานที่ทำอะไรไม่ได้เลย นี่ก็เครื่องบูชายัญ command block มั้งนะ backroom มันคืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ประตูเปิดปิดอะไรไม่รู้ อันนี้ก็อะไรไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ แล้วก็ประตูเปิดปิดอัตโนมัติแสนพัง ใช่ ตอนแรกมันคือใช้งานได้นะ แต่ตอนนี้มันใช้งานไม่ได้ก็เลยช่างมัน แล้วก็อะไรไม่รู้ที่สร้างไว้นานแล้วด้วย กับดัก ปลา กบ ใช่ มันคือปลากบ แล้วก็ โอ้ my god <coughs> ใช่ ฟูชาใช่ใช่ใช่ stop หยุดร้องได้แล้วไอ้นี่ แพม นี่คือกรงเต่าที่ยังไม่มีเก่าเอาเต่าเกิดเลย ถึงแม้จะสร้างมาแล้ว5 ปีก็ตามเถอะ สร้างไว้อะไรเนี่ย โอเค นี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจละมั้งนะ จิบจิบย่องย่อง แล้วทำอะไรของเราเนี่ย เจ็บ นี่ผิด ใช่เนี่ย อันนี้คือ test เฉยๆว่าไอ้คอมเมนต์นี่สักอย่างเนี่ยมันทำแบบนี้ได้หรือเปล่าจึ๊บ แพม กุด แล้วก็ต้องการดึกลอนสับ ประตูไหนเธอ นี่ตัวละครช่องนี่ตัวหลักช่องเลย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไปด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เรือมโหฬาร แล้วก็ตอน หน้าคนไอติมเซเว่นอีเลเว่น แล้วก็วงจรอะไรไม่รู้ อันนี้ก็ มันคือบ้านรักษาปลอดภัยที่ไม่ใช่ในคลิปนั้น ติ้ง จมลาวา แล้วก็เสาที่พอทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็เพลินจนตอนนี้ตกแต่งไปหมดทั่ว บินไป ฮะเสาน้ำที่สร้างโอเคเสาน้ำอีกอันปสี่ในบ้านของฉันบ้านใช่บ้านเป็นเกาะลอยฟ้านี่แหละ เข้ามา save point ใหม่ก่อน ตอนนี้อัปเกรดแล้วพอไปคุย จอยจอยจอย มับมับ ไม่ตรง ปิ๊บ ไปละ แล้วก็วิหารลอยฟ้าที่อยู่เหนือบ้าน อันนี้ก็เอามาสร้างทำไมก็ไม่รู้เข้าไม่ได้ฮะนี่เป็นไงเห็นไหม เหมืองถ้ำลอยฟ้า อันนี้ก็เป็นโลกปกติส่วนด้านบนก็อย่าเพิ่งไปสนใจมันก่อน อันนี้ก็วิหารเนเธอร์เข้าไป let's go building terrain มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นี่แหละฮะแบมแบมฮะ กับเขา รู้อยู่ว่ามันมีปัญหาอะไร มันมีปัญหาหนึ่งก็คือเข้าประตูหนึ่งออกประตูหนึ่งเข้าประตูหนึ่งก็ออกอีกประตูหนึ่งและนี่ก็คือ อะไรอ่ะนี่คืออะไรไม่รู้ อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นแพลตฟอร์มของดวงจันทร์ ที่มียานอวกาศตกแล้วก็ระเบิดไปแล้ว บินขึ้นไป นี่คือเมืองสวรรค์กับนรกที่ทำไว้ นานแล้วเป็นปีแล้ว ว้ายบินขึ้นไป ใช้ปีกแพนเค้กบินขึ้นไป นี่ก็นรกโซนปกติแล้วก็โซนนั้นไบโอมสิอันนี้ก็เป็นก้อนเมฆที่ด้านในก็มีพรม นี่พรมนี่ พรมนี่พรมมี <coughs> ไม่มีอะไรสร้างไว้เฉยๆ เดี๋ยวบิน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  แล้วก็ประตูเนเธอร์เนี่ยเดี๋ยวจะโชว์ปัญหาหนึ่งให้ดู จึ๊บจึ๊บนะเอาปีนิดหน่อย จึ๊บบิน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 เข้าประตู แล้วหลังจากนั้นก็ ออกประตูนี้แล้วพอกลับเข้าประตูนี้ก็ มาโผล่ตรงนี้ใช่ บินขึ้นไปสิ โอ๊ยติดใหญ่อยู่ด้วยเฮลเม ตุ่ม บินขึ้นไป go อันนี้ก็ดวงอาทิตย์แล้วก็บินขึ้นไปแมว อันนี้ก็เป็นวิหารที่เพิ่งสร้างได้ไม่นานวิหารใช่ไหมไม่รู้ บินกลับลงไปดีกว่าน่าเกลียดมากเลยเงี้ยว ดิ่งพระสุธา ชาว อ๋อใช่อันนี้คือที่อเล็กที่พอกดเพลงแล้วอเล็กมันก็จะมา ไม่ ฮะอเล็กอะไรใช่ไหม ไม่รู้ ลืมเรียกว่ามันชื่ออะไรไอตัวฟ้าฟ้าสเมิร์ฟบินได้ เครื่องผลิตลาวาที่อยู่มา5 ปีก็ยังเป็นแบบเดิม ที่กักเก็บลาวากักเก็บลาวา แล้วก็อะไรไม่รู้ นั่นก็คืออะไรอ๋อต้นไม้แล้วก็ดอที่สร้างไว้เล็กนิดเดียว อ๋อนี่ไงโอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว อ้าวทำไมมันหน้าตาแบบนี้ไม่ช่างมันเถอะ ธนาคารที่ด้านหลังกำแพงเปิดนั่นนะ มันอยู่สักที่นี่แหละบินขึ้นไปบินไปก่อน จำไม่ได้ว่ามันอยู่พิกัดไหน บินไปก่อนบิน นี่ไงอันที่อัดกับคุณแม่ ฮู้นี่เจอแล้วอันนี้คือหอคอยที่ ไม่รู้แล้วก็บ้านหลังเก่า ไม่รู้อ่ะ นี่ Do not open อย่าเปิด เนี่ยเปิดปุ๊บอ้าว ประตูนี้เข้าไป ก็จะเจอประตู Nether ปลอม แต่จริงประตูมันอยู่ตรงนี้ ฮะ ฮะประตูตรงนี้ มันก็จะโผล่ไปสักที่นี่แหละ ก็บ้านที่มีอะไรไม่รู้ นี่ อันนั้นเป็นบ้าน อะไรไม่รู้และนี่ก็คือบ้านหลังเก่าที่เก่าที่สุด คือบ้านหลังที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่เคยสร้างมาพื้นอย่างสวยเหตุที่มันเป็นแบบนี้ สวยมาก ทำไมจะต้องทำด้วย หลังกำแพงนี้ก็คือคุกลอยฟ้าแล้วหลุมตรงนี้เป็นตรงเนี้ย คือหลุมของระเบิดนิวเคลียร์ที่สร้างไว้ ระเบิดอันที่แล้วคือระเบิดอันนี้ น่าจะประมาณ เศษ1/2ของระเบิดอันที่แล้วมันก็เท่ากันเป๊ะๆ เดี๋ยวนะไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าระเบิดมันใหญ่มากเลยแล้วก็ backroom ที่ใช้เวลาสร้างไปยาวนานมากก็สร้างไม่นานหรอกสร้างเมื่อวานนี่แหละ มันเป็นช่วงที่ใช้คำสั่งเป็นก็เอามาทำอ่ะจริงๆก็ใช้คำสั่งเป็นนานแล้วแหละ โอ้ยรู้สึกเสียเวลากับอันนี้มากเลย ช่วยด้วยจะติดแบงค์โดบูเสาอะไรวะอู้มีดับไหนแบะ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  วิ่งไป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 วิ่งวนวิ่งวน วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนโอ้เจอสวิตช์เจอสวิตช์อาสับสวิตช์แพม แล้วก็จะมีอันนี้โผล่ขึ้นมาแล้วก็ปีนตรงนั้นไปเพื่อออกไปยังบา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  บา มันอยู่ไงวะ ต้องบินหายแล้วอันนี้ก็ลงไม่ใช่สิมันคือแลบที่เอาไว้ทดลองเกี่ยวกับอะไรไม่รู้เกี่ยวกับ Minecraft ไปแหละ แล้วก็ระเบิดทิ้งไปแล้วเพราะตัวเองเหนื่อยแหละนี่ไง The Bugging TNT แล้วก็จุดที่ระเบิด อันนั้นไปก็มี The Bugging TNT เหมือนกัน ไม่รู้เรียกอะไรแต่เราแต่ว่าเรียกว่า The Bugging TNT อ่ะฮะ โอ้ โอ้ใครเสกไว้วะหรือว่าเสกไว้เอง เสกไว้เองนี่แหละจึ๊บ ว่าดีเพื่อนนะไปเลยนะ วิ่งไป โอเคนี่แหละ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเพื่อนวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปเพื่อน
ร้อนไหม
และก็ใน ประตูที่ทำตามช่อง คุชิได้ไหมยังไม่รู้ ซึ่งไว้ก็มีปัญหาแล้วก็ ตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองอยู่บ้านญาติเพราะว่ามากินหมูกระทะเย้ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ต่างๆนานา คลิปจบเพียงเท่านี้มีแค่มารีวิวก็ อาณาจักร บ้านสโนว์แมน จบกดไลค์